เป็นการดูแลประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดี สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆ เพื่อให้การกู้เงินของภาครัฐ มีความคุ้มค่า และตัวเลขหนี้สาธารณะไม่เพิ่มสูงขึ้นไปมากกว่านี้ครับ คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรี วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหนี้สาธารณะกันครับ เมื่อหลายท่านนึกถึงคำว่าหนี้นะครับ เราก็มักจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับการก่อหนี้ยืมสินไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือประเทศใดถ้าพูดว่ามีหนี้สินอยู่มากก็แสดงว่าฐานะทางเศรษฐกิจไม่มั่นคง หรืออาจจะล้มละลายได้ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจนะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องหนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องหนี้สาธารณะของประเทศ ในการพัฒนาประเทศนั้นรัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินโดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง เช่นการสร้างถนนหนทาง การพัฒนาระบบขนส่งทางราง สนามบิน ท่าเรือ หรือว่าระบบสาธารณูปโภค ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ประปา รวมถึงการดูแลประชาชน ด้วยระบบสวัสดิการต่างๆ เช่น การศึกษา การรักษาพยาบาล การดูแลผู้สูงอายุ และก็ผู้ด้อยโอกาส แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย เงินส่วนใหญ่ที่จะนำมาพัฒนาประเทศและดูแลประชาชน แน่นอนครับว่ามาจากรายได้ของประเทศ จากการจัดเก็บภาษี อย่างไรก็ตามการกู้ยืมเงินของรัฐบาลก็ยังมีความจำเป็น โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดสถานการณ์ไม่ปกติ อย่างเช่นในการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้รัฐบาลต้องดูแลประชาชนเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ รวมถึงสถานการณ์การสู้รบในยูเครนนะครับทำให้ราคาพลังงานสูงขึ้นอย่างมาก รัฐบาลก็มีหน้าที่ดูแลไม่ให้ราคาน้ำมันและสินค้าต่างๆ สูงจนเกินไป ดังนั้นการกู้เงินจึงมีความจำเป็น และการก่อหนี้สาธารณะจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เป็นการดูแลประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดี สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ ทำให้ประชาชนมีงานทำ มีรายได้สูงขึ้น เมื่อรายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้น รัฐบาลก็สามารถเก็บภาษีได้มากขึ้น เพื่อมาชำระหนี้คืน รัฐบาลของประเทศต่างๆ ทั้งที่พัฒนาแล้วและก็กำลังพัฒนา ต่างก็มีหนี้สาธารณะอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ คราวนี้เรามาลงรายละเอียดในเรื่องหนี้สาธารณะกันบ้างนะครับ หนี้สาธารณะแบ่งเป็นประเภทต่างๆ เช่น แบ่งตามแหล่งที่มาของเงินกู้ แบ่งตามระยะเวลาของการกู้ แบ่งตามลักษณะของการชำระหนี้เป็นต้น ถ้าแบ่งตามแหล่งที่มาของหนี้จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือหนี้ภายในประเทศและก็หนี้ภายนอกประเทศ หนี้ภายในประเทศก็คือหนี้สาธารณะที่รัฐบาลกู้จากแหล่งเงินต่างๆ ภายในประเทศ เช่น ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารกลาง หรือว่าสถาบันการเงินอื่นๆ ในประเทศไทย ส่วนหนี้ภายนอกประเทศก็คือหนี้สาธารณะที่รัฐบาลกู้เงินมาจากแหล่งเงินกู้นอกประเทศ อาจกู้จากกองทุนต่างประเทศ เช่น กองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ กู้จากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ เช่น ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย หรือว่า เอ ดี บี องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น เช่นไจก้า หรือว่าธนาคารโลก World Bank เป็นต้น ซึ่งการยืมเงินนอกประเทศจะมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเงินที่เปลี่ยนแปลงไปมา โดยปัญหาต่างๆของหนี้สาธารณะของประเทศไทย จะมีสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสบน สังกัดกระทรวงการคลัง ทำหน้าที่บริหารจัดการอยู่ในปัจจุบัน เริ่มจากการกำหนดนโยบายการบริหารหนี้ของประเทศ ปรับโครงสร้างหนี้ของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการชำระหนี้ของรัฐบาล ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานเพื่อให้การบริหารหนี้สาธารณะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จากการรายงานของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสบน กระทรวงการคลังนะครับ รายงานสถานการณ์หนี้สาธารณะของประเทศไทยณสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าอยู่ที่ระดับ หกสิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี มูลค่ากว่า สิบจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท อันเป็นผลมาจากการที่มีวิกฤตต่างๆ ทั้งเศรษฐกิจชะลอตัว และการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้รัฐบาลต้องออกพรก.กู้เงินฉุกเฉินถึง สอง ครั้ง รวม หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท เพื่อนำมาใช้เยียวยาในช่วงโควิด ซึ่งนำมาสู่การปรับเพดานหนี้สาธารณะจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา เพื่อที่จะรองรับการกู้เงินชดเชยขาดดุลงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกู้เงินอื่นเพื่อรองรับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจากผลกระทบจากโควิด อย่างไรก็ตาม สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะได้ออกมายืนยันว่าระดับหนี้ดังกล่าวไม่ทำให้เกิดปัญหาการคลัง นอกจากนี้นะครับ ประเทศไทยก็ยังไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะล้มละลายอย่างแน่นอน และรัฐบาลเองก็ยังมีความสามารถในการจ่ายหนี้อยู่ ขณะที่กระทรวงการคลังก็ยืนยันว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้จำนวนดังกล่าว เป็นเงินกู้เพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆ เช่น คมนาคม การศึกษา แล้วก็เรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ เศรษฐกิจและก็สังคม สาธารณูปการ และสาธารณสุขเป็นต้น รัฐบาลตระหนักดีนะครับว่าตัวเลขหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้เศรษฐกิจทั่วโลกซบเซาลงเป็นอย่างมาก แม้ในรัฐบาลหลายประเทศจะต้องใช้นโยบายการคลังแบบขาดดุลเพื่อกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยการกู้ยืมเงินจำนวนมหาศาลเป็นผลให้หนี้สาธารณะทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ แต่รัฐบาลก็ยังยืนยันนะครับความตั้งใจที่จะพยายามแก้ปัญหาอย่างเหมาะสมและอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การกู้เงินของภาครัฐมีความคุ้มค่าและตัวเลขหนี้สาธารณะไม่เพิ่มสูงขึ้นไปมากกว่านี้ครับ